มาพบกับประสบการณ์นะคะ ท่านถัดไปนะคะ มีอาชีพเป็นคุณครูนะคะ ที่ประสบความสำเร็จทั้งการกินรีบอนเป็นผลลัพธ์ แล้วก็สร้างรายได้นะคะ ยังไงขอเสียงปรบมือให้กับครูแหม่มนะคะ มนทิราศรีเมืองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าไม่เริ่มต้นวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้นะคะ ชื่อมนทิราศรีเมืองหรือครูแหม่มนะคะ มีอาชีพรับราชการครูอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ โค้ชขอขอบคุณโค้ชผู้เปิดโอกาสนะคะ โค้ชพี่อุ้มครูปุ้มค่ะ โค้ชผู้สอนงานโค้ชพี่อุ๋ยโค้ชน้องไม้และโค้ชในทีมซีทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับเรานะคะได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์รีบอนก็เนื่องจากเรามีปัญหาเรื่องความอ้วนนะคะ เราพยายามลดความอ้วนมาทุกทางเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นการทานยาลดความอ้วน การเข้าคอร์สฟิตเนสนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แถมอ้วนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะค่ะ แล้วเราก็ครูปุ้มนะคะ ก็ได้แนะนำให้เรารู้จักกับผลิตภัณฑ์รีบอนนะคะ เราก็เลยตัดสินใจลองใช้ผลิตภัณฑ์รีบอนดูนะคะ ในช่วงแรกที่เราใช้ผลิตภัณฑ์รีบอนเราก็ไม่ได้สนใจในธุรกิจมากนักนะคะ เรามุ่งมั่นที่จะลดความอ้วนของเรามากกว่านะคะ แต่ว่าระหว่างที่เราใช้ผลิตภัณฑ์รีบอนเนี่ยเราก็ทำตามที่โค้ชแนะนำทุกอย่างนะคะ โค้ชให้ทำ สิบสี่ day challenge ก็ทำนะคะ ส่งมื้ออาหารให้โค้ชดูทุกวันนะคะ ถามโค้ชว่าโอเคไหมนะคะ จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ว้าวนะคะ เราก็ทำให้มีคนทักเรานะคะ พอมีคนทักเรา เราก็เริ่มมาคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะลองโปรเจกต์ไขมันแลกเงินดูนะคะ เราก็เลยมาเข้ามาเรียนรู้นะคะ เริ่มเข้ามาเรียนรู้กับระบบนะคะ เราก็ โค้ชนะคะ แนะนำให้เราเข้าคอร์สการเรียนรู้เรื่องทุกรอบการเรียนรู้เราก็ไม่พลาดนะคะ แนะนำให้เรา จะมีสื่อที่จะ ดำเนินธุรกิจเราก็รับหมดเลยนะคะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆกับโค้ชนะคะ แล้วก็โค้ชก็แนะนำให้เราเข้า Cover Academy นะคะ หลังจากที่เรา cover เข้า Cover Academy แล้วก็ได้อ่านหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ทีหลังนะคะ จากการอ่านหนังสือนะคะ เราก็ไปจึกกับประโยคที่ว่าโจทย์คณิตยังต้องคิดโจทย์ชีวิตไม่คิดได้ยังไงนะคะ แล้วก็ด้วยเป้าหมายของเราคือเราอยาก ปลดหนี้ให้ตัวเองแล้วก็ให้พ่อแม่แล้วก็อยากมีบ้านให้พ่อแม่นะคะ มันเลยทำให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนที่จะมาเรียนรู้ในธุรกิจ Legacy อย่างจริงจังนะคะ ผลลัพธ์จากการที่เราเรียนรู้ในธุรกิจ Legacy อย่างจริงจังนะคะ ไม่ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขกับโค้ชนะคะ ก็ทำให้เรานะคะมีตอนนี้นะคะมีลูกเข้ามาในระบบได้สามคนนะคะ ก็คนที่เข้ามาในระบบก็จะเป็นพี่สาวเราเองที่เห็นจากผลลัพธ์ของเรา แล้วก็เพื่อนครูนะคะ ก็เห็นจากผลลัพธ์ทั้งในด้านธุรกิจแล้วก็รูปร่างของเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเป้าหมายนะคะ ในภายในเดือนนี้นะคะ ขอจบที่ตำแหน่ง Peridot ค่ะ แล้วก็ภายในสามเดือนนี้ขอโฟกัสที่ทริปอนันตรากับกลุ่มซีดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลย